เดี๋ยววันนี้จารย์แจ็คจะมาแนะนำการเพิ่มพลังวิญญาณครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการทำ quest ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกระบี่เฉินซิน หรือว่าเป็น quest ปลดล็อกวงแหวนระเบิดวงแหวนนะครับทำยังไงให้พลังวิญญาณได้เยอะตอนนี้พลังวิญญาณจารย์อยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ได้เยอะมากแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ยิ่งพลังวิญญาณสูงขึ้น ยิ่งทำให้ skill ของเรายิ่งแรงเพิ่มมากขึ้น มีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับถังซาน MMO นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันในหัวข้อของเรื่องการ์ดนะครับแล้วก็การเพิ่มพลังวิญญาณ การเพิ่มพลังวิญญาณเนี่ยกดทางด้านบนซ้ายโปรไฟล์ดูได้ครับในหัวข้อที่อาจารย์เอาเมาส์จิ้มๆเนี่ยครับขวาล่างที่เป็น เจ็ดสิบหกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้คือพลังวิญญาณครับมันจะเป็นผลในการทำ quest ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทำ quest ระเบิดวงแหวนนะครับที่เป็นความสามารถเสริม หรือจะเป็นทางด้านของปลดล็อกทางด้านของวิญญาณยุทธกระบี่นะครับหรือจะเป็นอาวุธลับต่างๆมากมายนะครับมันต้องใช้พลังวิญญาณเป็นตัวตั้งเกณฑ์มากๆเลยโดยพลังวิญญาณปัจจุบันที่ของจารย์เนี่ย เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมถือว่าเป็นระดับมาตรฐานนะครับไม่ได้เยอะหรือน้อยมากเกินไป โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพลังวิญญาณที่จะหาได้ง่ายที่สุดคือหาจากการ์ดครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นวิญญาณที่หาได้ง่ายมากๆนะครับคือการ์ดที่จารย์ใช้อยู่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการ์ดที่บวกพลังวิญญาณซะส่วนใหญ่แล้วก็มีที่จารย์สามารถย่อยแล้วไปกระจายให้กับตัวอื่นๆได้แล้วมันได้ค่าพลังวิญญาณที่เพิ่มสูงขึ้นมาอีกก็ได้นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำการ์ดพลังวิญญาณแบบการ์ดสีทองหรือการ์ดสีแดงนะเขาจะใช้เพียงแค่การ์ดสีทองปกติทั่วไปนะครับในการใช้นะครับโดยที่จะแนะนำการ์ดพลังวิญญาณนะครับอ่ะอาจารย์ขออนุญาตแนะนำการ์ดพลังวิญญาณก่อน สำหรับการ์ดพลังวิญญาณที่อาจารย์จะแนะนำนะครับ สายคอร์สนะครับก็จะมีทางด้านของหมาลมครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของปู่กระบี่นะครับที่เพิ่มพลังวิญญาณนะครับที่เป็นอะไรที่มันดีมากๆนะครับส่วนมู่ป่ายเนี่ยถ้าหากว่าเราทำการเขาเรียกว่า ฟิวชั่นนะครับฟิวชั่นไปแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มพลังวิญญาณให้เราได้ด้วยอ๋อไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เพิ่มพลังวิญญาณเอ้ยใช่เพิ่มพลังวิญญาณนะครับแต่ว่ามันได้ไม่เยอะนะครับถ้าเรานำมาสีแดงแล้วนะครับแต่แนะนำเป็นการ์ดสีทองก็คือ อ่าทางด้านของหมาลมนะครับแล้วก็กระบี่กระบี่เนี่ยจะเป็นกิจกรรมเฉพาะที่มันมาครับหมาลมเนี่ยหาได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าออกจากตู้ปกติด้วยแต่กระบี่ไม่ออกนะครับกระบี่ที่มันเป็นตัวที่มีสัญลักษณ์สีแดงตรงรูปโปรไฟล์มันเป็นตัวหายากนะครับแล้วก็จะเป็นมานาศูนย์ครับนี่ถ้าเป็นสายปีกจะเป็นมานาศูนย์นะครับแต่ว่าเราต้องทำ quest ปลดล็อกมันนะเราถึงจะปลดล็อกนะครับอันนี้อาจารย์ยังไม่ได้ทำ quest เพิ่มเติมนะครับเจียงจูนะครับเจียงจูจริงๆเนี่ยไม่ต้องทำการ์ดแดงก็ได้นะเพราะว่าเล่นการ์ดทองดั้งเดิมเนี่ยบวกค่าทางด้านของพลังวิญญาณเยอะแต่ว่าอาจารย์มีการ์ดเยอะไงอาจารย์ก็เลยทำเป็นการ์ดแดงไว้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของอู่นะครับถ้าเป็นตัวสายทางด้านของสีฟ้านะจะแนะนำหัวอู่เนี่ยได้ค่าพลังวิญญาณเยอะมากๆนะครับ นะครับในค่าพลังวิญญาณก็คือจะได้เป็นเลเวลสี่เห็นไหมเลเวลสี่บวก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าหากว่าเราตีด้านล่างเป็นสีม่วงคือบวกสิบหกเราต้องบวกสิบหกการ์ดสีทองทุกตัวนะครับเราจะได้ค่าพลังวิญญาณเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ด้านล่างนะครับ นี่อาจารย์ก็มีหมาลมที่อาจารย์แบบตีบวกไปแล้วนะครับเพราะว่าอ่าเขาเรียกว่า มันเรียกว่าเดียด้วยความที่การ์ดมันเยอะก็เลยแบบตีมันไปนะครับจริงๆเนี่ยใช้การ์ดสีทองดีกว่าการ์ดสีแดงนะครับเพราะว่ามันจะได้ด้านบนถูกไหมเนี่ยอย่างเช่นหัวอู่เนี่ยได้ด้านบน หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ บวกด้านล่าง สามเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ถ้าเทียบกันเนี่ยหมาลมเนี่ยเราได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยเรายัง random ไม่ถึงนะครับ random แล้วมันไม่ออกมันสามารถ random ให้มีค่าทางด้านของพลังวิญญาณเป็นสีทองทองได้นะแต่ว่าจาร random แล้วมันไม่เจอครับเท่ากับว่าใช้การ์ดสีทองเนี่ยที่เป็นแบบเนี้ยเดิมๆอ่ะคุ้มกว่าก็คืออันนี้เนี่ยได้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าปลดล็อกใช่ไหมบวกกับด้านล่าง สามเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมมากกว่าที่เป็นการ์ดสีทองอันเดียวที่ได้เพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอันนี้คือวิธีที่เขาเล่นกันส่วนใหญ่ก็คือไม่ต้องทำเป็นการ์ดแดง เกมนี้สามารถย่อยได้ครับคือคุณสามารถถอดใส่หรือว่าจะย่อยการ์ดคุณที่ทำมาได้ทั้งหมดเลยนะครับเกมนี้ข้อดีนะก็คือคุณสามารถย่อยมันได้อะไรมันได้ต่างๆนะครับเราไม่ต้องพะวงเลยย่อยแล้วได้ของคืนทุกอย่างที่เราทำไปรวมถึงเงินด้วยนะครับก็คือสามารถทำกี่รอบก็ได้นะเพราะว่ามันสามารถย่อยให้กับเราได้นะครับนี่คือทางด้านของการ์ดสีแดงนะครับแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่จารย์ใส่มาเนี่ยก็เน้นพลังวิญญาณแหละว่าจะมีบางอันที่พลังวิญญาณยังไม่ได้ ดีสักเท่าไหร่ก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยค่อยๆปรับเปลี่ยนไปมันหาค่อนข้างยากครับ แล้วก็จะเป็นเยี่ยนนะครับเยี่ยนกับบวกค่าพลังวิญญาณนะ ให้เราทำการอ่าถ้าจารย์จำไม่ผิดเนี่ย quest ของเยี่ยนเหมือนจะเป็น quest ปรุงยามั้งถ้าจารย์จำไม่ผิดอะ ปรุงยาครบรอบตีบวกอะไรสักอย่างอะให้ให้มันถึงตามที่มันกำหนดอะครับ เราก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับใช้ได้การ์ดมาแล้วมันมันจะปลดเลยนะเราต้องทำ quest ไปก่อนนะครับ ก็คืออ๋อ quest quest ของอ่าเขาเรียกว่าไล่ล่านะครับของเราเนี่ยปลดล็อกพละกำลังประมวลผล ประกอบฉากอาวุธนะครับก็คือทำตีบวกอาวุธนั่นแหละนะครับตีตีเขาเรียกว่าตี craft อาวุธครับตี craft อาวุธยี่สิบครั้งนะครับก็ปลดล็อกเป็น ศูนย์จุดแปด ได้ด้านล่างอีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น สามจุดแปด นะอันนี้คือเยี่ยนนะครับที่เป็นสายโล่นะหาค่อนข้างง่ายครับเพราะว่าเยี่ยนมัน ออกค่อนข้างบ่อยแหละนะไม่ค่อยได้อันนั้นมากมายนะครับส่วนอาจารย์อันเนี้ยจริงๆหาตัวมาสับเปลี่ยนอะไรได้นะแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์ค่อยๆสลับนะครับจริงๆอาจารย์ก็มีเยี่ยนที่เป็นเยี่ยนสีแดงเห็นไหมเยี่ยนสีแดงเนี่ยจะบวกเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง นะครับแต่ว่าถ้าเยี่ยนสีทองเนี่ยจะบวกได้มากกว่าคือได้ สามจุดแปด เลยได้เยอะกว่ากันเยอะครับคือเขาเน้นพลังวิญญาณเนี่ยเราจะไม่ต้องฟิวชั่นนะครับก็คือไม่ต้องผสมนั่นแหละแล้วก็มีกระบี่เนี่ยที่ดีมากๆก็คือได้ หนึ่งจุดห้า บวกด้านล่าง สามจุดห้า ได้เป็นทั้งหมด ห้า เลยนะกระบี่เนี่ยได้เยอะมากนะครับอาจารย์อยากได้กระบี่เยอะมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้ก็ได้พลังวิญญาณเช่นเดียวกันครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ จริงๆไม่ต้องตีบวกก็ได้นะแล้วก็เป็นมานาศูนย์มานาศูนย์อาจารย์ก็แนะนำนะ ศูนย์จุดแปด บวก สามจุดห้า นะครับกลายเป็น สี่จุดสาม ถือว่าเยอะมากๆแต่ว่าอาจารย์ยังไม่ได้ทำ quest ปลดล็อกเขาเท่านั้นเอง นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วการ์ดอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าการ์ดเป็นตัวที่มีสัญลักษณ์สีแดงข้างล่างครับมันหายากทำภารกิจนะครับของคนดังให้สำเร็จสองงานก็คือไปทำ quest ในเมืองนั่นแหละนะสองงานนะครับ แล้วก็เจี้ยงจูครับ เจี้ยงจูเป็นตัวที่จารย์ก็แนะนำนะ บวก หนึ่งจุดสอง บวก สาม เป็น สี่จุดสอง เจี้ยงจูเป็นตัวละครที่หาง่ายครับ เจี้ยงจูกับหัวอู่ สังเกตไหมว่าทุกหน้าจารย์จะมีหัวอู่กับเจี้ยงจูอยู่เยอะมากๆครับ เห็นปะจารย์จะมีหัวอู่กับเจี้ยงจูอยู่เยอะมากๆ เพราะว่ามันออกง่ายกับหมาลมครับ เนี่ยหมาลมจารย์ก็ ตีบวกเยอะเต็มไปหมดเลย หมาลมมีเยอะมากครับ นี่หัวอู่จารย์มีอีกสองตัวในในกระดานในในในช่องเก็บของครับ จารย์ได้มาเยอะมากนะครับ ที่แนะนำก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยหัวอู่เนี่ยง่ายครับ หัวอู่หมาลมนะ เจี้ยงจูจำไว้ครับ สามตัวนะครับ วิธีการหานะครับ แนะนำว่ามาตรงนี้ครับ แล้วก็ อ่า อันนี้คือการหาแบบธงปกตินะครับ เราก็ใส่ตัวละครที่เราต้องการ แต่ว่าจารย์มีทางด้านของหัวอู่เยอะแล้ว จารย์ก็เลยหาเป็นตัวอื่นๆแทนนะครับ เราก็กดหาเพิ่ม rate ไปก็ได้ครับ ถ้าเราดวงไม่ ไม่ bad จริงเนี่ย มันก็ไม่หลุดหรอก rate อะนะครับ ก็กดหาไปเลยนะครับ ธงสีฟ้าเนี่ยหาง่ายนะครับ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่หายาก ก็กดหาไปอาจารย์กดหาให้ก็ได้ ลองดูครับว่ามันจะออกหลุดไหม คือเจี้ยงจูจานเนี่ยมาอีกสักตัวหนึ่งก็ได้อยู่นะ เออ ต้องหา ต้องหาสล็อตใส่ให้น้องนะครับ เพิ่ม rate ครับ อันนี้บันทึกไว้ครับ ได้ของดีอยู่ อุ้ย สามทองบันทึกไว้ก็ได้ครับ ไม่เอาครับ เฮ้ย จะไม่มีทองออกเลยเหรอสักตัว โอ้โห เป็นเสียเย่ครับ เป็นเสียเย่มาตัวเดียวครับ ก็ จริงๆนะ แล้วแต่เราจะเลือกนะ เลือกสี่ตัวหรือเลือกเสียเย่ เลือกเสียเย่ไปก็ได้ครับ อันนี้ถือว่าหลุด rate นะครับ แล้วก็จะมีการ์ดที่เป็นคัมภีร์ทองนะ อันนี้เนี่ย จะบอกเลยว่า จารย์เองอยากปลดอาอินเพื่อเอาความสัมพันธ์ก็มีเหมือนกันนะ เราสามารถจิ้มดูได้นะครับ ดูจากเนี่ย สัญลักษณ์ที่มันเป็นอันเนี้ยเลเวลหนึ่งของตัวปุกกระบี่ปะจำสัญลักษณ์นี้ไว้สี่ตัวภาษาจีนสี่ตัวเนี่ยคือค่าพลังวิญญาณนะครับ จารย์อยากได้ปุกกระบี่มากเพราะว่ามันมันบวกเปอร์เซ็นต์เยอะอะ เออถ้าได้ปุกกระบี่มามันบวกเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะครับ แต่ว่ามันชอบ random มันไม่ค่อยออกเท่านั้นเองนะครับ อันนี้จารย์ก็เก็บไว้เผื่อสุ่มอะไรข้างหน้านะ แต่ว่าจริงๆอยากได้ปุกกระบี่มากๆนะครับ แล้วก็ ถังเย่หัวเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดิ ไอ้ที่มันเป็นพี่สาวของจูจูชิงอะ่ะ เออมันบวกเพิ่ม crit damage อะไรต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ สุ่มเล่นๆสักสิบใบดิ โอ้โห สีม่วงครับ อีกสักสิบใบ ขำๆ โอ้ ไม่ขำละ ไม่ออกอะไรเลย <laughs> และอย่างที่เห็นนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราสามารถเอาลูกแก้วแดงเนี่ยมาเพื่อทำการ random ได้นะ เช่นตัวละครที่เราแบบทำไว้จริงๆเนี่ยมันไม่ต้องผสมก็ได้นะ จริงๆใส่ธรรมดาได้ค่าพลังใจเยอะกว่านะครับ เราก็ทำการกด อ่าเขาเรียกว่าอันนี้ครับ ใช้ลูกแก้วสีส้มเนี้ยเพื่อ random หา นะครับ random หาที่เป็น ทางด้านของตัวพลังวิญญาณก็ได้นะครับ พลังวิญญาณจำเป็นมากๆ random หาก็ไม่ไม่ง่ายอ่ะ อืม ตรงๆก็ไม่ง่าย หรือว่าเราจะหาการ์ดมาเปลี่ยนก็ต้องหาการ์ดที่มันได้ครบทั้งกระดานแบบเขาเรียกว่าลงล็อกกระดานอ่ะ อืม อย่างเช่นอาจารย์ขอแบบ ลอง random หาสิ ลูกแก้วหมดแล้วนะครับเนี่ยมันต้อง random หาที่เป็นพลังใจมันจะได้แบบนี้ครับ มันจะได้มาที่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ตัวฐานะของปีปีตรงจานเนี่ยจะ random หาพลังวิญญาณได้ บวก สี่จุดเก้า นะครับก็ถือว่าใส่การ์ดนี้ก็โอเคเลยก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดที่แนะนำทางด้านของพลังวิญญาณ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการ์ดพลังวิญญาณนะครับเรียกได้ว่าเป็นส่วนสำคัญมากนะเพราะว่า การ์ดพลังวิญญาณยิ่งสูงเนี่ยความแรงของทักษะเรายิ่งแรงจริงๆครับจารย์ลอง test มาแล้วแรงมากๆเลยนะครับก็ลองปรับไปประยุกต์ลองคิดอ่าลองคำนวณลองแผนกันดูสำหรับคนที่กำลังหาการ์ดนะก็หาง่ายๆอย่างหัวอูฐเจี้ยงจูหมาลมมาใส่เนี่ยพลังวิญญาณเราก็โดดๆพุ่งๆแล้วนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนมีคำถามอะไรยังไงเกี่ยวกับถังซาน MMO คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย